แกเป็นแค่ยามอะไม่เห็นทำผลประโยชน์ให้บริษัทเลย
เป็นไปได้ยังไง ก็ผมกำชับยีแล้วว่าทุกคนต้องได้รับโบนัสเท่าเทียมกัน คุณยีครับ
ค่ะ
นี่ก็สิ้นปีแล้ว นี่เป็นเงินโบนัส รบกวนคุณเอาไปแจกให้พนักงานทุกคนเลยนะ
ได้ค่ะบอส ทุกคนคะ
ค่ะ
ยีมีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะ บอสของเราได้อนุมัติโบนัสของปีนี้มาแล้วนะคะ เย้ แล้วตอนนี้โบนัสอยู่ที่ยีนะคะ เดี๋ยว10 นาที ทุกคนเตรียมตัวไปรับโบนัสที่ยีได้เลยนะคะได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ที่ห้องยีนะ10 นาทีนะคะ
ค่ะ
คืนนี้ไปไหนดีวะผิง
เราไปร้าน Arcade Media ดีไหม
จัดไปดิ
พี่โก้ไปเปล่าได้ข่าวว่าสาวแจ่มมากนะพี่ ไปด้วยกันไหมชี้ไปไหม
มารับทีละคนนะคะเซ็นชื่อด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เอาไปเลย100,000 บาท โบนัสปีนี้ปังๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณซี เอาไปเลยนะคะคุณซิมผิงเอาเงินไปทำอะไรจ๊ะ
ไปเที่ยวสาวครับ
เที่ยวสาวน้องมะนาวไปแล้วมั้ง <laughs> พี่โก้ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม
โอเคนะคะ นี่แกเป็นยามไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ ผมเป็นยามหน้าออฟฟิศครับ
ยามก็ไปอยู่สวนยางเข้ามาทำไมตรงนี้
ขอโทษครับ ผมนึกว่ายามจะได้รับโบนัสส่วนนี้ด้วยครับ
แกเป็นแค่ยามอ่ะไม่เห็นทำผลประโยชน์ให้บริษัทเลยยังกล้าเสนอหน้ามารับโบนัสอีกไม่รู้จักเจียมตัวเองของแกอ่ะไม่มีใส่หัวออกไปเลย
ขอโทษครับ
หารู้จักสำเนียกตัวเองบ้างสิ
สวัสดีคุณเลศ
สวัสดีครับบอส
ได้รับเงินโบนัสแล้วสินะ ปีใหม่นี้หยุดยาวนี่ วางแผนพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
บอสครับ ผมมีโบนัสด้วยเหรอครับ เมื่อกี้คุณยีแจ้งผมว่า ไม่มีส่วนโบนัสของยามครับ
เป็นไปได้ยังไง ก็ผมกำชับยีแล้วว่าทุกคนต้องได้รับโบนัสเท่าเทียมกัน มันเกิดอะไรขึ้น เอางี้ เดี๋ยวคุณไปเปลี่ยนชุดแล้วชุดยามของคุณมาให้ผม
บอสครับ บอสจะไล่ผมออกเหรอครับ
ไม่ใช่ คุณทำตามที่ผมบอก
ครับบอส
คุณยี คุณเข้ามาหาผมหน่อย
บอสคะ บอสเรียกหนูเหรอคะ
คุณยี
ค่ะ
คุณแจกโบนัสให้พนักงานครบหมดทุกคนหรือยัง
เข้าหมดแล้วค่ะ
คุณแน่ใจนะว่าครบทุกคน
ก็แน่ใจสิคะ อ๋อแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งหนูไม่ได้แจกค่ะ ก็คือยามค่ะเพราะหนูรู้สึกว่ายามอ่ะเขาไม่ได้ทำผลประโยชน์อะไรให้บริษัทเลยค่ะหนูก็เลยไม่ได้แจกให้เขาค่ะ
คุณว่ายามไม่สำคัญ คุณเอาชุดนี้ไป คุณไปเป็นยามหนึ่งวัน
บอสคะหนูจะไปเป็นยามได้ไงคะ
นี่เป็นคำสั่ง ไป
ได้ค่ะ พี่คะมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้นะคะ จอดบนนั้นเลย จอดตรงนั้นค่ะ มาเลยค่ะ จอดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวถอยเลยค่ะ ถอยมาเลยค่ะตรงมาอีกค่ะ ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะตรงมาตรงมา
น้องมาช่วยดูรถหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่
เอาขยะไปทิ้งหน่อย
อ๋อ ค่ะได้ค่ะ
น้องน้อง มานี่หน่อย
อะ โอเคโอเคค่ะบอสคะจอดตรงนี้เลยค่ะ บอสคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างยี ทีนี้คุณรู้หรือยัง ว่าทำไมเราต้องให้โบนัสกับยาม ถ้าไม่มียามคอยดูแลความปลอดภัยพวกเรา ทุกคนในบริษัทจะสะดวกสบายได้ยังไง
ค่ะบอสหนูเข้าใจแล้วค่ะหนูขอโทษค่ะ
คนที่คุณควรขอโทษไม่ใช่ผมแต่ควรจะเป็นยาม คุณรีบเอาเงินโบนัสไปให้เขาเลยนะ
ค่ะ
ยีคุณจำไว้นะ คนเราอ่ะ ไม่ควรแบ่งชนชั้น ไม่ควรดูถูกใคร เราควรให้เกียรติทุกตำแหน่งทุกอาชีพ เพราะการให้เกียรติคนอื่นก็คือการให้เกียรติตัวเราเอง
ค่ะบอสหนูเข้าใจแล้วค่ะ พี่ยาม คะ
ครับคุณยี
พี่ยาม หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีกับพี่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณยี
แล้วก็นี่เป็นเงินโบนัสที่พี่ควรจะได้นะคะ
ขอบคุณครับคุณยี
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ยังไงหนูก็ขอโทษพี่อีกทีหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่ยาม